สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมลฑกาญ ฮั่วศรี รหัสนักศึกษา หกหกสี่หนึ่งแปดเก้าศูนย์หกเจ็ด วันนี้จะมาประดิษฐ์ที่ใส่ดินสอหรือปากกานะคะ
อุปกรณ์นะคะมีขวดน้ำ กระดาษลัง เชือกหรือด้าย ปืนกาว และของตกแต่ง ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดขวดน้ำทั้งสองขวดให้เท่ากันหรือว่าไม่เท่ากันก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะนำเชือกหรือด้ายมาพันขวดน้ำที่เราตัดไว้แล้วค่ะ พันเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นำขวดน้ำที่เราพันไว้เสร็จแล้วมาตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วก็จะมาทำฐานวางกันนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะนำกาวติดที่กระดาษลังและเอากระดาษลังอีกแผ่นประกบติดกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะนำเชือกหรือด้ายมาพันรอบกระดาษลังค่ะ พันเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการตกแต่งที่วางกันค่ะ ต่อไปนะคะนำขวดทั้งสองขวดที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาติดกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทากาวใต้ขวดและนำแปะลงที่ฐานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ